เรื่องของกิเลสนี่ยังมีที่น่าสนใจอีกว่า เกิดขึ้นเป็นโลภะโทสะโมหะเราเรียกว่ากิเลส เกิดขึ้นในใจเป็นทุกข์แล้วแหละ โลภะก็เป็นทุกข์ตามแบบโลภะราคะก็เป็นทุกข์ตามแบบราคะโทสะก็ทุกข์ตามแบบโทสะ โมหะก็เป็นทุกข์ตามแบบโมหะ นี่เป็นทุกข์กันเสีย แต่แย่อยู่แล้วนะ ทีนี้มันไม่ใช่มีแต่เท่านั้นนะ มันยัง สร้างความเคยชินที่จะเป็นอย่างนั้นไว้อีก เช่นว่าเราไปรักอะไรก็ทีหนึ่ง มันก็มีเรื่องตามความรัก แล้วมันยังสร้างความเคยชินที่จะรักให้มากให้เก่งให้เร็วยิ่งขึ้นไป เรียกความชินที่จะเกิดกิเลส กิเลสคือโลภะโทสะโมหะ ความเคยชินที่จะเกิดกิเลสเช่นนั้นอีกก็เรียกว่าอนุสัย มันชินที่จะโลภที่จะโกรธที่จะหลงให้มันเร็วขึ้นให้มันแรงขึ้นให้มันมากขึ้น นั้นพอเราเกิดมาในโลกนี้เราไปรักอะไรเข้ามันจะเกิดความเคยชินที่จะรักเก็บไว้ในสันดาน ไปโกรธอะไรเข้ามันก็เกิดความเคยชินที่จะโกรธเก็บไว้ในสันดาน เราโง่เราก็จะเกิดความเคยชินที่จะโง่จะสะเพร่าเป็นต้นเก็บไว้ในสันดาน ทุกคราวที่มีกิเลสเกิดขึ้น กิเลสเกิดร้อยคราวมันก็มีเก็บไว้ร้อยร้อยร้อยหน่วย ร้อยความเคยชิน เมื่อความเคยชินมันเพิ่มขึ้นตั้งร้อยเท่าอย่างนี้มันก็เกิดเร็วกว่าแต่ก่อน มันยิ่งโตขึ้นมาเราก็รักเร็วกว่าแต่ก่อนโกรธเร็วกว่าแต่ก่อนโง่เร็วกว่าแต่ก่อน เพราะเราสั่งสมไอ้ความเคยชิน ของกิเลสนั้นไว้ในสันดาน ส่วนที่ความเคยชินเนี่ยก็เรียกว่าอนุสัย ที่เป็นตัวกิเลสเรียกว่ากิเลสที่เป็นความเคยชินของกิเลสเรียกว่าอนุสัย คือความเคยชินของกิเลส ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดกิเลสเร็วขึ้นแรงขึ้นกว้างขวางขึ้น ทุกคนมีอนุสัยเก็บไว้ในสันดาน สำหรับจะรักจะโกรธจะเกลียดจะกลัวให้มันแรงขึ้นเร็วขึ้นกว้างขวางขึ้นนี่คือปัญหา กิเลสนั่นมันก็สร้างเอง ความเคยชินไว้สำหรับจะให้มันเป็นทุกข์เร็วขึ้น เพราะว่าเมื่อสร้างไว้ในข้างในมากสร้างความเคยชินไว้มากเก็บไว้มากเก็บไว้มากมันก็เต็มอัด เมื่อเต็มอัดแล้วมันก็จะไหลออกมาได้ง่าย ถ้ามันเต็มอัดอยู่ข้างในมันก็จะไหลออกมา ข้างนอก เช่นเดียวกับว่าเราเอาน้ำใส่ตุ่ม มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ความอัดของน้ำในตุ่มที่จะออกมาข้างนอกนั่น มันก็มีมากขึ้น มันถ้ามีรูรั่วอะไรสักนิดมันก็ออกมาทันที ถ้ามันมีน้ำน้อยความอัดดันที่จะออกมาข้างนอกมันก็มีน้อย ไม่รุนแรง แต่นี้เราเก็บไว้มาก ไอ้ความเคยชินของกิเลสเก็บไว้มากเก็บไว้มากมันก็จะไหลออกมาสำหรับเกิด ข้างนอกปรากฏออกมาข้างนอกเรียกว่าเกิดขึ้นในความรู้สึก ไอ้ส่วนที่จะไหลออกมานี่เขาเรียกว่าอาสวะ กิเลสที่แรกเรียกว่ากิเลสเฉยๆกิเลสที่เก็บไว้เป็นความเคยชินเรียกว่าอนุสัย กิเลสที่กดดันไว้มากจะไหลออกมานี่เรียกว่าอาสวะ ถ้าไม่มีอาสวะมันก็ไม่ไหลไม่มีความกดดันมันก็ไม่ไหล แต่มันมีสะสมไว้ข้างในมันก็มีความดันออกมันก็ไหล พระอรหันต์คือผู้ที่ไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะ ในสันดานของท่านไม่มีอนุสัยคือการเก็บกักไว้ สำหรับกิเลสแล้วก็ไม่มีการที่ดันออกมาเป็นกิเลสก็เรียกว่าไม่มีอาสวะ ส่วนปุถุชน รวยกิเลสมากแล้วก็รวยอนุสัยเหลือเกินแล้วก็มีอาสวะที่จะดันออกมาเนี่ยมากเหลือเกิน ต่างกันอย่างนี้ เมื่อเราเป็นปุถุชนอยู่เราก็รู้ ข้อเท็จจริงของปุถุชนกันเสียให้มันถูกต้องว่าเรามีกิเลสด้วย เรามีความเคยชินที่จะเกิดกิเลสคืออนุสัยด้วย เรามีอาสวะคือความกดดันที่จะดันออกมาเป็นกิเลสอีกเนี่ยมากด้วย มีทั้งกิเลสมีทั้งอนุสัยมีทั้งอาสวะ นี่มันจึง หาความสุขไม่ได้ ในเมื่อเป็นปุถุชนกันเต็มที่อย่างนี้ เราจะ บรรเทาอาสวะ ก็อย่าสร้างอนุสัย เมื่อไม่สร้างอนุสัย เมื่อไม่อยากมีอนุสัยก็อย่าให้เกิดกิเลส ถ้าอยากเกิดกิเลสก็ไม่มีอนุสัยเมื่อไม่มีอนุสัยก็ไม่มีอาสวะ ก็สบาย กิเลสก็ของสกปรก อนุสัยเราเก็บกัก เอาไว้นอนเนื่องอยู่ในสันดาน อาสวะคือไหลออกไหลออก นั่นขอให้ทุกคนนะคอยสังเกตดูจนรู้จักสิ่งทั้งสามนี้ของตนเอง ซึ่งเป็นเหตุต้นเหตุมูลเหตุให้เป็นปุถุชน เหตุให้เป็นปุถุชนก็คือกิเลส ในฐานะที่เป็นกิเลสโดยตรงก็มี ในฐานะที่กักตุนให้เป็นอนุสัยในสันดานก็มี ในฐานะที่ดันจะปรีมาข้างนอกเป็นอาสวะนี่ก็มี ศึกษาเท่านี้พอ เหมือนกับศึกษากันหมดทั้งพระธรรม รู้จักกิเลส รู้จักการ สะสมความเคยชินของกิเลสรู้จักการที่มันจะดันออกมา ที่ควบคุมอย่าให้เกิดกิเลส อย่าให้เกิดอนุสัยทำลายอนุสัยลดอนุสัยไว้เรื่อยโดยการที่ลดกิเลส ลดอนุสัยแล้วมันก็เท่ากับลดอาสวะ คือมีสติ ก็ได้มันจะไหลออกมามีสติที่จะแก้ไขป้องกันเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมา ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันสะสมไว้มากในภายในแล้วมันก็ยาก ที่จะควบคุมหรือที่จะไม่ไหลออกมา เรามีกิเลสมากมีอนุสัยมากมีอาสวะมาก เป็นปุถุชนเต็มขั้น แต่ถ้าเต็มขั้นก็ยังไม่ค่อยเหมาะมันเกินขั้น เป็นปุถุชนเกินขั้น พร้อมที่มีเรื่องราวที่เราจะเป็นทุกข์ ไม่ควรจะเป็นทุกข์ไม่ควรจะเป็นทุกข์มันก็เอามาเป็นทุกข์จนได้เพราะความโง่ เพราะไม่รู้ธรรมะ ปุถุชนคือไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้า ไม่ได้นั่งใกล้พระอริยเจ้าไม่ได้รับการสั่งสอนฝึกฝนแนะนำดีโดยพระอริยเจ้า มันก็เต็มไปด้วยความโง่ความหลงเต็มไปด้วยกิเลสนี่คือปุถุชน มันก็จมอยู่ในกองทุกข์ ทำแบบของปุถุชน ถ้าสนุกดีก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปหาทางดับทุกข์ เห็นว่าอยู่ในกองทุกข์ มันก็สนุกดีก็ดูคนที่เขา มีกิเลสมีความทุกข์เขาก็สนุกไปตามแบบของเขา เขาก็ไม่อยากจะดับกิเลสไม่อยากจะละกิเลส ถ้าเราทนได้ก็เอา ไปเข้าฝูงนั่น แต่ถ้าเห็นว่ามันไม่ไหวว่าแล้วก็ ปลีกตัวออกมา หาวิธี แก้ไขศึกษาปฏิบัติแก้ไข ก็จะพ้นไปจากความเป็นปุถุชนที่จมอยู่ในกองทุกข์ ขึ้นอยู่เหนือกองทุกข์เหนือโลกอย่างที่ว่า เขาเรียกว่าเหยื่อ ของกิเลส หาได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทาง ผิวหนังผิวกายทางจิตใจเหมือนที่เขากำลังหากันอยู่ทั่วไป ลงทุนซื้อหาแพงๆมันอุตส่าห์ทำงานเหงื่อไหลไคลย้อยได้เงินมาแล้วไปซื้อเหยื่อให้กิเลส โง่กี่มากน้อยทั้งหญิงทั้งชาย อุตส่าห์หาเงินหาทองเกือบตายได้เงินมาแล้วไปซื้อเหยื่อให้กิเลส นั่นก็สนุกอยู่ด้วยกิเลส ไอ้เหยื่อเลวๆหยาบๆนี่เราเรียกว่าอบายมุข อบายมุขดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูกันเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงาน ละเอียดขึ้นไปก็เป็นพวกกามารมณ์ ชั้นธรรมดาธรรมดายิ่งขึ้นไปก็เป็นกามารมณ์ชั้นละเอียดชั้นประณีตชั้นหลอกลวงมาก จนมันเป็นทุกข์ ให้มันมีเงินเดือนเดือนละ 30,000 มันก็ใช้ไม่พอ เพราะเราไปซื้อเหยื่อให้กิเลส ยังไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็แพง มันหยุดเป็นทาสกิเลสหยุดซื้อเหยื่อให้กิเลสเดี๋ยวเงินเดือนก็เหลือใช้ มันพวกคุณที่จะสึกลาสิกขาไปนี่ไปตั้งต้นกันเสียใหม่ ไปเปลี่ยนวิธีการตั้งต้นกันเสียใหม่จะไม่เป็นทาสของกิเลส จะไม่ลงทุนเหน็ดเหนื่อยเพื่อซื้อเหยื่อมาเลี้ยงกิเลส มันน่าละอายสำหรับความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะเป็นพุทธบริษัทมันน่าละอายอย่างยิ่ง ลงทุนซื้อหา เหยื่อของความทุกข์เข้ามาสำหรับจะเป็นทุกข์ นี่คือความเป็นปุถุชน เรียกว่ามีมูลเหตุ อยู่ที่กิเลส